ครับ
วันนี้จากราชภัฏบ้านสมเด็จมาโปรโมทละครเวที
ครับ ครับผมพวกเราจากชมรมการแสดงครับผมครับมาวันนี้มาโปรโมทละครเวทีเทิดพระเกียรติการกุศลนะครับชื่อเรื่องว่าพ่อแห่งแผ่นดิน เดอะมิวสิคัล ครับ
ค่ะเรื่องราวนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวต้องให้พี่ตาบอกครับ
ก็เป็นการใช้กระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาช่วยในการดำรงชีวิตและแก้ปัญหาของแต่ละครอบครัวที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ครับ
ครับผม
ค่ะนี่ว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของชมรมการแสดง
ใช่ครับผม
ค่ะก็เรียกว่าจัดครั้งนี้นี่คือช่วยเด็กๆเป็นไงมีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้าง
เรียกว่าเป็นการทำงานให้เด็กฝึกงานทุกฝ่ายฝ่ายฉากฝ่ายแสงฝ่ายเสียงเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดอย่างมืออาชีพนะครับ ก็จะเป็นเป็นงานที่ดีมากๆครับผม
ค่ะจัดแสดงวันไหนยังไงบ้าง
แสดงนะครับวันไหนวันที่
วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ ณ อาคารหนึ่งชั้นสี่ ที่มหาวิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
ค่ะรายได้เห็นว่าการกุศลด้วย
ไปได้หมดนะครับมอบให้กับ
มอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุแล้วก็วัดปทุมวนาราม
ทั้งหมดเลยครับไม่หักแม้แต่บาทเดียว
ค่ะซื้อบัตร
นะครับซื้อบัตรนะครับ จริงๆจองบัตรนะครับผมได้ที่มหาวิทยาลัยนะครับศูนย์แปดสามครับ เก้าหกศูนย์ ศูนย์แปดเก้าสองและอีกหนึ่งเบอร์นะครับศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสาม หกสองเก้าหกครับผมเงินทั้งหมดไม่หักแม้แต่บาทเดียวนะครับทำบุญหมดเลยครับ
เห็นว่านอกจากการแสดงละครเวทีแล้วมี special concert ด้วยอะ
ครับผมซึ่งจะมีคอนเสิร์ตเป็น special นะครับผมจากค่าย iMusic ก็จะมีนุ้ยเกษรินนะครับแล้วก็มีฮาวเวิร์ดหวังแล้วก็วง Rock Six Pack วง Nexus โชว์นะครับเวลา ห้าโมงเย็นนะครับพฤหัสและศุกร์ที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับผม
ค่ะสำหรับละครเวทีนี้อาจารย์นัทมีส่วนร่วมไงบ้างคะ
ผมกับอาจารย์ต้านะครับผมช่วยกันสร้างและกำกับการแสดงเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะว่าจะคนที่จะไปชมนี้จะได้รับข้อคิดอะไรยังไง
อ่าให้ข้อคิดนะครับ
ก็จากกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เราก็ดึงมาหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของ การรับคนไข้เขาเป็นคนไข้ส่วนพระองค์นะครับ การช่วยเหลือเรื่องฝนฟ้าที่เป็นฝนเทียมนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร
เรื่องยา
ครับ เรื่องยาเสพติดต่างๆครับ เรามีข้อคิดเยอะเลยครับ รับรองเป็นละครสนุกครับ ไม่เครียด
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะเห็นว่ามีโชว์การแสดง
ครับ โชว์ใช่ครับ
ค่ะ
ถึงวางจะเอาแต่ใจตัวเองไปหน่อย แต่เธอเองก็ไม่น่าโมโหขนาดนี้เลยนะ
ทำไม มันวิเศษมาจากไหน เอะอะอะไรก็ใช้เงินพ่อแม่มาแก้ปัญหา คนอย่างมันจะไม่เข้าใจอะไร
แต่เธอจะโทษวานเพียงเพราะเขาเกิดมามีฐานะดีกว่าเธอ มันก็ไม่ถูกนะเนาะ
ใช่สิ มันรวยนี่ ทำอะไรก็ไม่เคยผิด เราที่ผิด ผิดที่เกิดมาจนไง อนาคตจะเป็นยังไงไม่ต้องหวัง แค่อยู่รอดไปวันๆก็ลากเลือดแล้ว
แค่นี้ครับ